ชุมชนอิสลามแม่สอดจังหวัดตาก เป็นแห่งหนึ่งชุมชนที่มีความหลากหลายทั้งกลุ่มคนไทยที่นับถือศาสนาพุทธคริสต์อิสลามและกลุ่มคนพลัดถิ่น พื้นที่ของชุมชนอิสลามมีพื้นที่ประมาณ ห้า ตารางกิโลเมตร มีมัสยิดที่จดทะเบียนในอำเภอแม่สอดจำนวนสามแห่ง อันประกอบไปด้วยมัสยิดนูรุลอิสลาม มัสยิดมุฮาจิรีน และมัสยิดอันซอร องค์กรหนึ่งที่มีความสำคัญมาน้อยของชุมชนก็คือวิทยุชุมชนมุสลิมแม่สอดคลื่น หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งมีนายสุชาติปูมณีเป็นผู้เริ่มก่อตั้ง
ครับก็วิทยุชุมชนมุสลิมแม่สอดนะครับครับก็ออกอากาศโดยระบบ เอฟ เอ็ม นะครับความถี่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์นะครับที่แม่สอดของเรานะครับการสถานีวิทยุของผมก็เป็นสถานีวิทยุที่ ออกอากาศเกี่ยวกับเรื่องของ ศีลศีลธรรมนะครับเรื่องของศาสนาอิสลามนะครับ สาเหตุที่มาทำก็เพราะว่านะครับเริ่มแรก กับวิทยุชุมชนก็ได้เกิดขึ้นในบ้านของเราในประเทศของเรานะครับก็เห็นว่าเออมันมีสถานีวิทยุชุมชนเกิดขึ้นมากันเยอะแยะแล้วก็เป็นสถานีที่มีแต่ความบันเทิง นะครับของศาสนาแม้แต่พุทธศาสนาหรือของมุสลิมก็ไม่ค่อยมีนะครับก็เห็นว่าเออมันจะเป็นประโยชน์ต่อมุสลิมแม่สอดเรานะครับก็เลย หาหาอุปกรณ์หาเครื่องส่งมาจัดตั้ง กันที่มัสยิดนุรุลอิสลาม นะครับต่อมาในเรื่องของกฎหมายในเรื่องของระเบียบอะไรต่างๆยุ่งยากก็เลยต้องย้ายมาอยู่ที่ บ้านสอแสงเสียงนะครับตอนนี้วิทยุมุสลิมแม่สอดนี่ก็ มาอยู่ที่บ้านสอแสงเสียงนะครับทำการออกอากาศมาเป็นเวลาแปดปีแล้วครับ ก็แรกๆนะครับก็ มันเป็นเรื่องของ ศาสนานะไม่มีบันเทิงครับก็มีผู้ฟังน้อยน้อยรายนะครับก็มี เริ่มจากแค่หนึ่งรายสองรายครับฟังรายการอยู่ก็ประมาณสักสี่เดือนห้าเดือนไม่มีผู้ฟังเลยมีประมาณสองสามรายนะครับผมก็เห็นว่าเอ๊ะมันจะไม่คุ้มมั้ง อ่าผมก็เลยปิดสถานีเพราะว่าผมไม่ได้สำรวจว่าเอออาจจะมีมากกว่านี้ก็ปิดสถานีทดลองดูประมาณอ่าสี่ห้าวันนะครับก็มีคนมาร้องเรียนว่าเออทำไมสถานีมุสลิมเราหายไปครับเพราะว่าคนที่ฟังนะไม่ใช่มุสลิมอย่างเดียวคนศาสนิกอื่นก็ฟัง มีคนพุทธสองสามคนบอกว่าผมฟังอยู่แล้วมันหายไปนะช่องของมุสลิมแล้วก็มีมุสลิมบางส่วนก็มาบอกอีกว่าฟังอยู่อ่าแล้วก็หายไปผมก็เลยอืมก็เลย กับเปิดสถานีเพราะว่าคนมุสลิมเราที่มาบอกเนี่ยโดยมากจะเป็นมุสลิมมุฮัลลัฟมุสลิมที่เขารับอิสลามนะครับเขาบอกว่าก่อนหน้าที่จะมีสถานีวิทยุเนี่ยสามสิบปีสี่สิบปีที่เขาอยู่กับสามีภรรยาอยู่กับเอออยู่กับสามีเขาอยู่กับลูกเขามาเนี่ย ไม่เคยละหมาดไม่เคยถือศีลอดนะครับพอได้มาฟังวิทยุ ขึ้นของอิสลามเรานะครับได้ความรู้จากวิทยุนี้แล้วก็รู้ว่าเออการละหมาดมันมีประโยชน์การละหมาดมันมีความจำเป็นถือศีลอดมันมีความจำเป็นที่จะต้องทำแล้วก็เขาก็รู้ ครับก็ เรื่องของการ เชื่อมความสัมพันธ์เนี่ยชุมชน มุสลิมและชุมชนอิสลามของแม่สอดเนี่ย ก็คือเป็นชุมชนที่หลากหลายในชุมชนปกติแล้วเนี่ยการศาสนิกอื่นก็อยู่ร่วมกันไม่ว่าพุทธคริสต์อิสลามนะครับหรือว่าฮินดูอยู่รวมกันในชุมชนหมดก็ไม่เคยมีปัญหานะในเรื่องของการเป็นอยู่นะครับ อันนี้ถ้าว่าเรามีสื่อทางนี้ออกไป ให้ให้พวกเขาได้รู้ได้รับฟังอีกทีหนึ่งมันก็ยิ่งจะชัดเจนขึ้นครับ
เขาก็จะเข้าใจนะขึ้น พี่น้องมุสลิมผู้ฟังรายการ ได้ให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับวิทยุชุมชนของพวกเขาว่า
แล้วก็เป็นคติสอนใจดีกัน
เพิ่นคิดว่าเพิ่นจะจะเข้าใจอิสลามเพิ่มขึ้น
เข้าใจค่ะเข้าใจเพราะว่าคนที่นี่ได้สัมผัสอยู่กับอิสลามหูหมดเลยค่ะบางคนนี่อ่านกะลิมาได้ที่อยู่เกิดที่ตุยโมเฮารุ่นเดียวกันนะเพื่อนพี่มีคนชื่อมติเอเนี่ยอ่านกะลิมาได้คืออิสลามได้อ่านอัลฮัมดุลิลละห์เพราะว่าอ่านเป็น
ฟังมาตั้งแต่เริ่มรายการเลย
ครับผมแต่เชื่อว่าวิทยุชุมชนตัวนี้มีประโยชน์กับเรานักมาก
มีประโยชน์มากเลยมีความรู้มากเลยเกี่ยวกับลูกหลานตัวเองแล้วก็เกี่ยวกับตัวเองที่ ที่ว่าเราบ่เคยรู้ บ่เคยว่าบ่มีความรู้ลึกซึ้งกันหรอก พอมาประเดี๋ยวนี้เราเริ่มมีความรู้ลึกซึ้งกับวิทยุเพราะว่าตังวิทยุเนี่ยเป็นจะสอนศาสนานี่คือมีความลึกความมั่นคงความเชื่อถือมากความจริง ทุกสิ่งทุกอย่างเลยสอนต่อลูกหลานไปอีกต่อหนึ่งคือฟัง
ทางศาสนิกส่วนมากเพิ่นก็ว่าฟังแล้วได้ประโยชน์ค่ะ
ได้ประโยชน์
เพิ่นก็บอกว่าทุกศาสนาสอนให้เป็นคนคนดี
ครับสอนให้คนรักกัน
วิทยุนี่อยู่ในบ้านทั้งคนสูงอายุละอ่อนวัยรุ่นอย่างฟังได้หมดทุกคนค่ะ
สามารถนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตได้
มาใช้ในชีวิตประจำวันได้ทุกคน
วิทยุชุมชนมุสลิมแม่สอด จึงเป็นแห่งเครื่องมือหนึ่งที่ใช้เป็นช่องทางในการสร้างความเข้าใจในเรื่องของการปฏิบัติศาสนกิจของพี่น้องมุสลิมและสร้างความเข้าใจในศาสนาอิสลามคือกับพี่น้องต่างศาสนิกในการอยู่ร่วมกันในสังคมที่มีความหลากหลายของพื้นที่นี้ รายงานโดยชมรมสื่อมุสลิมภาคเหนือ